สวัสดีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ สุนทรขันติโกถามว่ารู้จักไหมตอบเลยไม่รู้จัก แต่ว่าบังเอิญว่าตอนไปไหว้พระ พอดีไปบรรพตพิสัยเนาะแล้วก็ไปไหว้วัดส้มเสี้ยวเราก็ ไหว้หลวงพ่อน้อยถามว่าก็ไม่รู้จักอีกแหละแต่รู้จักว่าวัดส้มเสี้ยวมีเกจิดังเกจิเก่าดัง ก็เดินเข้าไปไปถาม พระท่านแล้วก็ ท่านบอกอยู่ตรงเนี้ยหลวงพ่อน้อยวัดส้มเสี้ยวก็ไหว้ แล้วพอออกจากวัดส้มเสี้ยวมาขับรถไปสักพักก็เห็นป้ายเขาเขียนว่าหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดท่าเจริญพจน์ หลวงพ่อโตวัดท่าเจริญพจน์เราก็สะดุดตาก็ลองขับรถไป หลวงพ่อโตวัดท่าเจริญพจน์หลวงพ่อโตนี่คือพระพุทธรูปโบราณนะฮะ เพราะว่าอายุประมาณ600ปีสมัยอยุธยา แต่ว่าวัดเนี่ยความเป็นมาน่าจะเขาบอกว่าอยู่สมัยพระเจ้าปราสาททอง วัดสมัยพระเจ้าปราสาททอง ตามป้ายนะที่ผมอ่านแล้วก็จำได้ ก็ประมาณนั้นนะ600ปีอ่ะถ้าพระเจ้าปราสาททองก็ ก่อนเสียกรุงประมาณสัก100ปีเนาะ บวกกับอายุ รัตนโกสินทร์250 350 400ปี น่าจะสร้างก่อนสมัยพระเจ้าปราสาททอง ก็ประมาณนะเป็นพระพุทธรูปเก่า แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสุนทรขันติโก มาพูดถึงหลวงพ่อสุนทรบ้างผมรู้จักไหมผมก็ไม่รู้จักนะแต่เขาว่าท่านเป็นเกจิ ดังของจังหวัดนครสวรรค์ ใน Facebook ก็มีกลุ่มที่เล่นหาพระเครื่องของท่านอยู่ บ้าง อยู่มากด้วย ผมไปดูใน YouTube ก็มีคนเอามาเหมือนทำผมเหมือนผมเนี่ย เอามา แกะกล่องให้ดู ก็แสดงว่าท่านดัง น่าจะดังรุ่นน้องหลวงพ่อพัดเนาะ น่าจะดังเป็นรุ่นน้องหลวงพ่อพัดอายุท่าน80อ่ะแต่ไม่ได้เจอท่านนะ ไม่มีวาสนาไม่ใช่ไม่พูดผิดไม่ได้ไปตั้งใจไปพบท่านเพราะว่าเราไม่รู้จักท่าน แต่เราเห็นโฆษณาป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วเราสนใจ เราก็ขอเช่ามา1เหรียญ เหรียญหมื่นยันเหรียญนี้เป็นเหรียญระบบลุ้น เขาก็จะมีลุ้นของเขาอะมีเหรียญลุ้น เนื้อเงินบ้างเนื้อทองแดงทองเหลืองลงยา อะไรก็ว่ากันไปก็ในตู้เนี่ยเหลือ เหรียญลุ้นอยู่หลายเหรียญเนี่ยเป็น10เหรียญ แล้วก็มีไม่ลุ้นด้วยนะแกะออกมาเขาแกะโชว์เลย เป็นทองเหลืองเขาขายเขาจำหน่ายเหรียญละ100แต่เหรียญลุ้นเนี่ยเขาจำหน่ายเหรียญละ250ก็เอามาเหรียญหนึ่ง ตั้งใจว่าถ้ามีวาสนากับหลวงพ่อนะได้เนื้อเงินจะกลับไปบูชาเพิ่ม แต่พอแกะออกมาปุ๊บโป้งเลยครับ เป็นเหรียญเนื้อ ทองแดง <laughs> ลุ้นไม่ขึ้นเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงทองแดงสตินมั้งทองแดงสติน ไม่แน่ใจว่าทองแดงสตินหรือทองแดง ครับ ก็ประมาณนี้มีเสือเพ่นมียันแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าก็เขียนว่าหลวงพ่อสุนทร ขันติโก ข้างหลังก็เป็นรูปยันเสือประมาณเสือเนี่ยแหละ นะฮะแล้วก็มีรหัสมีโค้ดอะไรเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็ประมาณเนี้ย อีกเหรียญหนึ่งที่เช่ามาก็เป็นเหรียญแจกแม่ครัว อันนี้เหรียญละ100 บาทเขามีหลายเนื้อมีทองเหลืองทองแดง แล้วก็มีปากก้าปากก้านี่200แต่ไม่ได้เอามาเหรียญเดียว คืออันนี้เป็นของวัดออก พระเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นออกวัดออกในนามวัดท่าเจริญพจน์เนี่ยแหละ ก็สวยนะ ก็งาม ออกในนามวัดท่าเจริญพจน์ แล้วพระท่านสร้างไม่เยอะเนาะ เท่าที่สังเกตดูสร้างไม่เยอะเนื้อเงินมี10 กว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย โค้ดอยู่ด้านหน้า ด้านหลังก็คล้ายๆกับ เหรียญนี้คล้ายๆกับของ หลวงพ่อแดงวัดเขาบรรดอิฐเนาะ แล้วถามกันเดี๋ยวนี้เหรียญมันก็ซ้ำๆกันน่ะ คนคิดคิดไม่ออก มี1,540แล้วมีโค้ดอะเนี่ย มีโค้ดด้านหน้าด้านหลัง ครับ อันนี้เหรียญละ100 บาทจริงๆก็ทำบุญไว้ก็ไม่เสียหายนะ100 เดียวเอง ก็สวยงามตามท้องเรื่อง100 บาท เงินเข้าวัดหลวงพ่อก็เอาไปบูรณะวัดสร้างทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็ทำไป ผมชอบตรงนี้แหละ วัดก็เอาไปทำนู่นทำนี่ ญาติโยมก็ได้พระมาลำบากลำบนอนาคตว่ากันไป พระมีราคาไหมไม่มีราคา ไม่มีราคาก็กองไว้ก่อนรอราคามา ไม่เดือดร้อนแต่จริงๆแล้วคนทำบุญก็อย่าไปคิดว่าตัวเองต้องเดือดร้อนแต่ก็อย่างนั้นว่าไม่แน่ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน กฎแห่งกรรมแน่ที่สุด ความไม่แน่คือสิ่งที่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือเรื่องแน่นอน ความแน่นอนไม่มีในโลก อนิจจังทุกขังอนัตตา สาธุ ขอบพระคุณ